เดิมครับผม น้ำจิ้มถั่วนะ โอ้ เป็นคนชอบกินตับฮะ ลูก อดกิน สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับ Oleng Oliang นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับวันนี้แค่รู้สึกหิวข้าวนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวจะไปกินชาบูแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูกันนะครับว่าชาบูจีนในอเมริกานั้นเป็นอย่างไรนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับจะมี challenge ด้วยนะครับผมก็คือผมจะกินให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ ไปดูกันนะครับว่าผมจะกินได้มากที่สุดแค่ไหนกันนะครับไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูน้ำจิ้มกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่นี่คือร้านน้ำจิ้มนะ และนี่ก็คือน้ำจิ้มที่ผมตักมาวันนี้นะครับผม ทั้งหมดห้าถ้วยนะ เป็นไงน่ากินไหมครับ เปิดดูเลยครับผม มีซุปให้เลือกนะตรงนี้ราคานะครับคนละสามสิบสองเหรียญนะ ธรรมดา อืม จะไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่แต่จืดๆหน่อยเหมาะแก่คนที่ชอบแบบอะไรแบบว่าเพลนๆนะครับ เราลองจากปลาหมึกเลยนะครับปลาหมึก ลงไป ปลาหมึกเป็นเส้นนะครับผม เราได้นะปลาหมึกนะครับผม ดู มาชิมมันน้ำจิ้มนะครับผมปลาหมึก โอ้ มาครับปลาหมึก อืม กรึบกรึบ อันนึง อืม อร่อย ไม่มีความคาวเลยนะแบบว่าสดมาก อืม นี่นะครับผม หอยแมงภู่นะ จิ้มซอสพริกหน่อย อืม อืม ว้าว เรามาลองเนื้อหมูกันนะครับ นี่นะใส่เข้าไป ไม่ต้องนานมากครับ กลัวๆหน่อยกลัวๆหน่อย ได้มาแล้ว มาจิ้มมันน้ำจิ้มนะครับผม เดิมครับผม อืม อร่อยมาก มาเนื้อครับลองเนื้อบ้าง เนื้อกลัวน้ำนะครับ ได้มาแล้ว จิ้มครับในน้ำจิ้มกระเทียมนะ โอ้ยดูดิดูดิดูดิ ดูดิดูมันไหลดิ โอ้ ฟินสุดๆ
อยากเอาเลือดบ้าง เอาเลือดจะบีดับเหรอ
No น้ำจิ้มถั่วบ้างน้ำจิ้มถั่ว น้ำจิ้มถั่วนะ อืม คล้ายๆน้ำจิ้มสเต็กนะ หวานหวานนวลๆ มามาลองกินตับกันบ้างครับผมมาลวกตับกันหน่อย แล้วตับเราก็พร้อมแล้วนะดูแดงๆอย่างนี้นะเนี่ยกำลังน่ากินเลยครับ โอ้ยดูตับเลยครับแดงๆเลยเลือดมันซึมหมดเลยอะ จิ้มกับน้ำจิ้มพริกนะน้ำจิ้มพริกจีนนะ อืม โอ้ อืม The best ครับ The best ตับหวานมาก อืม เป็นคนชอบกินตับนะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับลูกชิ้นไข่ปลานะ ลูกชิ้นไข่ปลานี่จะเป็นยังไง ลูกชิ้นไข่ปลา ร้อน นี่ใส่ใส่นานไปอ่ะไข่ปลาสุกมาแล้วดู <laughs> ลูก อดกิน ตอนนี้นะครับลูกชิ้นมีทบอลนะลูกชิ้นเนื้อนะดูดิ มันจะมีแบบ บี เอ็น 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 นะ โอ้ยน่ากินมากกรึบๆแน่นอนเลย จิ้มน้ำจิ้มจีนเหมือนเดิมนะ มันๆหน่อยเปรี้ยวๆเผ็ดๆดูดิดูมันไหมดิโอ้ย ลูกชิ้นเอ็น อืม ร้อน ร้อนมาก มาครับเนื้อกุ้ง เออมา กุ้งนะจิ้มซอสหน่อย โอเค ready พร้อมไหมครับอ้ำ อืม สดอร่อยหวานเจี๊ยบ อีกตัวแล้วกัน อืม สุดยอด กินผักบ้างนะ จะได้ดีต่อสุขภาพนะครับผม เห็ดเข็มทองกับ ผักขม เอาละครับเราจะมาทำ challenge กันแล้วนะเราจะกินได้มากสุดที่เราจะกินได้วันนี้นะครับ เราจะกินแค่เนื้อสัตว์นะ มาดูว่าผมจะกินได้มากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้มาดูกันเลยมาแล้วครับจานแรก ได้แล้วนะครับผม เนื้อจานแรกนะครับ ในเวลานะ มีเนื้อมีหมูแล้วก็มีแลมนะครับแกะ เราจะใส่ไปทีเดียวเลยนะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลา จะเสียเวลามากกว่านี้ ใส่ครับ สามสหายลงไปแล้ว เรานะครับตักขึ้นมาทีเดียวนะ ดูว่าเยอะแค่ไหน ครับกองภูเขา ภูเขา ภูเขาเนื้อหมูแกะ ไอหมู แกะเนื้อ นะครับ โอเคครับหมดแล้วนะ แล้วผมทั้งหมดนะ ทั้งจานนี่นะมันอยู่ในนี้หมดแล้ว เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะ มากินกันเลย อืม อร่อยครับเนื้อทุกอย่างมันแบบนิ่ม อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ รอดูผมกินก่อนนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็มีประมาณห้าหกโต๊ะนะครับ ฝรั่งกินเยอะด้วยนะร้านเนี้ยไม่ใช่ว่าเป็นร้านของคนจีนแล้วจะไม่ฝรั่งมากินเลย คิดผิดนะครับ ฝรั่งเยอะมาก ช่วงนี้ข้าวของที่อเมริกาก็แพงขึ้นมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเห็ดเป็ดไก่น้ำมันอะไรแพงทุกอย่าง ร้านอาหารเนี่ยขึ้นราคาหมดทุกอย่างเลยครับทำให้ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะต้องหาเงินลำบากเลยนะเพราะว่าข้าวของแพงหามาเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายค่าข้าวของนะครับเป็นบุฟเฟ่ต์ครับเป็นทางเลือกที่ดีครับผมโอเคเราไปกินกันต่อมาครับหนึ่งหมูสองเนื้อนะครับผมมาเราจะไม่หยุดแค่นี้ครับไปกันต่ออย่าหยุดยั้งครับอย่าหยุดยั้งอย่าให้เรามาหยุดเราได้ต้องบอกก่อนนะว่าร้านบุฟเฟ่ที่อเมริกาเนี่ยมีไม่เยอะเท่าที่เมืองไทยนะครับที่นี่ก็มีอย่างมากก็สิบกว่าร้านนะครับเมืองไทยนี่ได้ข่าวมีเป็นร้อยเป็นเป็นเป็นร้อยกว่าร้านใช่ไหมผมใช่ไหมผมเห็นแบบในเว็บในไซต์อะไรพวกนี้โอ้โหน่ากินมากที่เมืองไทยอะ หมดไปแล้วอ่ะ สั่งเพิ่มอีกแล้วอ่ะ We have to order more please. เอาละครับเนื้อจานสุดท้ายแล้วนะ มา จานสุดท้ายของมือแล้วเนื้อพร้อมไป เป็นภูเขาที่ห้านะครับภูเขาที่ห้าแต่เป็นภูเขาเล็กๆนะครับเป็นภูเขาใหญ่มาก วันนี้อิ่มจริงๆครับอิ่มมาก แบบครับแน่นท้องเลย แต่อร่อยจริงๆครับที่ร้านนี้ผมชอบมากนะเป็น ชาบูสไตล์จีน แต่น้ำจิ้มไม่ธรรมดา บอกเลย ได้แล้วได้แล้ว เนื้อสุกง่ายครับแป๊บเดียวสุกสุกไวมากดีแต่ผมเลยครับไม่ต้องรอนานนะ เพราะเนื้อมากินแบบกึ่งสุกกึ่งดิบได้ไงใช่ปะ ไม่ต้องแบบว่ารอแล้วสุกเกินไปนะครับโอเคน่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับ เนื้อ ในซุปกระดูกหมูนะครับสังเกตได้คือจะมีกระดูกอยู่ในนี้ ดูดูกระดูก ดูกระดูกครับกระดูก อุ้ย ตกใจ อืม อร่อยครับ คำสุดท้ายแล้วนะ สุดท้าย ลาก่อนจ้ะ เนื้อจ๋าบ๊ายบาย อืม ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับที่ผมพาเพื่อนๆไปดูร้านชาบูจีนในอเมริกานั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ผมกินไปเยอะมากจริงๆครับวันนี้อิ่มมากๆเลยนะครับผมซัดไปโอ้โหไม่รู้กี่ชามกี่จานทั้งเนื้อทั้งเนื้อหมูทั้งเนื้อแกะผักลูกชิ้นทุกอย่างเลยนะครับผมยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ชอบที่คลิปที่ผมกินนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับช่องผมด้วยนะครับ Oleng Oliang นั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย